สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ เซ็ต Index ก็ปิดตลาดนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าจุดเก้าห้า จุดนะครับ ก็ขึ้นมา ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดจนได้นะครับ วันนี้ดัชนีขึ้นไปแรงนะครับ ยี่สิบสามจุดสี่สอง จุดด้วยกันนะครับ หรือว่าบวกขึ้นมา หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้วันนี้นะครับ ที่หนาแน่นทีเดียวนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยทางด้านของการเคลื่อนไหวดัชนีในวันนี้นะฮะ ตลาดก็เปิดตลาดมาปุ๊บนะ ก็ดีดตัวขึ้นมานะฮะ ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดเลยนะครับ แล้วก็ ยังคงบวกได้อย่างต่อเนื่องทั้งวันนะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยนะครับ บวกขึ้นไปกว่า สามสิบ จุดนะครับ ก่อนที่ ช่วงบ่ายก็จะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดบวกไป เกินกว่า ยี่สิบสาม จุดนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าปัจจัยแวดล้อมนะครับ ที่เป็นเชิงบวกนั้นยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็วันนี้เนี่ย ได้แรงหนุนนะครับ มาจากเรื่องของ ความคืบหน้านะครับ ของเรื่องวัคซีนนะฮะในการรักษาไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ผมซึ่งก็ ให้ผลทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างครับความหวังนะเรื่องของการที่จะ ค่อยๆรักษาพัฒนา ยาวัคซีนป้องกันโรคนี้กันไปได้หลังจากนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทางด้านของราคาน้ำมันด้วยนะครับ ที่เมื่อวานนี้ก็พุ่งทะยานมาอย่าง รุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ราคาน้ำมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังการผลิตเองที่ หลายประเทศนะครับ ก็มีการทยอยลดกำลังการผลิตกันออกมานะครับ แล้วก็กลุ่ม โอเปก Plus เองเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะมีการขยายระยะเวลาการตัดลดกำลังการผลิตที่ตอนนี้นะครับลดไป เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยอาจจะขยายต่อไปนะฮะจากเดิมที่จะไปสิ้นสุดในเดือนหน้านะครับ เดือนมิถุนาก็อาจจะขยายต่อไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกแรงหนึ่งนะฮะที่มาหนุนทางด้านของ ราคาน้ำมันขึ้นมาได้ แล้วก็ผลักดันให้ทางด้านของ เซ็ต Index ในวันนี้นะครับ ก็ ปรับขึ้นไปได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เช่นเดียวกับทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ ในวันนี้ก็ปรับขึ้นได้ทุกตลาดเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราในวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เพียงแค่สองรายเท่านั้นเองนะฮะ สะสมก็อยู่ที่ สามพัน กับอีก สามสิบสาม รายด้วยกันนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบหก รายเช่นเดิมนะครับ โดยในวันนี้นะครับ กลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มการแพทย์ หลักๆไหลเข้าในหุ้น บี ดี เอ็ม เอส กลุ่มขนส่งไหลเข้าในหุ้น เอ โอ ที แล้วก็การบินไทย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มธนาคารไหลเข้าในหุ้น บี บี แอล แล้วก็ เค-Bank ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับวันนี้เป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับหลักๆไหลออกจากหุ้น ซี พี โอ กลุ่ม ไอ ซี ที ไหลออกจาก InTouch นะครับแล้วก็กลุ่มการเงินนะครับไหลออกจาก แบม นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็ เป็นหุ้นนะฮะที่ได้ Sentiment บวกนะครับจากเรื่องของ ความคืบหน้านะในการรักษาโควิด สิบเก้า อย่างที่ได้เรียนกันไปตอนต้นนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่จะ ทยอยกลับมาปลดล็อกดาวน์กันนะครับก็นำโดยทางด้านของหุ้นโรงแรมนะครับในวันนี้นะฮะก็ปรับขึ้นมาได้ทั่วหน้าเลยนะครับอย่าง ทางด้านของเอราวัณนะครับวันนี้ก็ขึ้นมาชนซีลิ่งนะครับบวกขึ้นมา สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แม้ว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานี้นะครับจะขาดทุนนะครับแล้วก็ไตรมาสสองนี้ก็จะยังได้รับผลกระทบอยู่จากเรื่องของการปิดเมืองกันไปนะครับผมแต่ว่า ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนั้นนะครับเรื่องของตัวสภาพคล่องเองนั้นยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ ตัวผลการดำเนินงานก็น่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงของ ครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของ Centel นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Mint นะครับวันนี้ บวกขึ้นมาได้ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้น Mint นี่ต้องบอกว่าวันนี้แกว่งผันผวนรุนแรงเลยทีเดียวนะครับช่วงแรกเปิดตลาดมาปุ๊บก็ลงไปติดลบนะครับแล้วก็ ฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับซึ่ง เหตุที่ทำให้ราคาหุ้นมิ้นท์ในวันนี้นะฮะผันผวนแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานนะก็เพิ่งจะมีข่าวแจ้งตลาดว่า จะมีการ เพิ่มทุนนะครับผมเป็นขายหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นเดิมหรือว่าเป็น อาร์ โอ นะฮะที่อัตราส่วนก็คือ หกจุดสี่ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่งหุ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ราคาหุ้นมิ้นท์ในวันนี้ก็ค่อนข้างจะผันผวนกันนะครับ ทางด้านของหุ้นค้าปลีกนะในวันนี้ก็ปรับขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของตัว ซี อาร์ ซี นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คอมเซเว่น นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีทางด้านของหุ้นโรงภาพยนตร์นะครับอย่างทางด้านของเมเจอร์นะวันนี้ก็บวกขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ สิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บางช่วงนี้ก็ขึ้นไปชน ceiling ด้วยนะครับก็ จริงๆเมเจอร์หรือว่าอย่างทางด้านของหุ้นโรงภาพยนตร์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า อาจจะได้เปิดเนี่ยหลังๆเลยนะครับเนื่องจากว่ายังคงต้อง มีการเฝ้าควบคุมระมัดระวังอยู่นะครับแต่ว่าทางด้านของตลาดเองก็ค่อนข้างจะรับรู้นะเรื่องของประเด็นนี้กันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมองข้ามไปจนถึง เรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงปลายปีหรือว่าปีหน้าสำหรับทางด้านของตัวเมเจอร์เลยก็ได้นะครับราคาหุ้นวันนี้ก็เลย ขึ้นมาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของหุ้นน้ำมันวันนี้ก็ปรับขึ้นมานะตามทางด้านของราคาน้ำมันที่ขึ้นมาแรงนะครับก็มีทางด้านของท็อปนะครับวันนี้ก็ขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส พี อาร์ ซี ขึ้นมา สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปตท.สผ.นะครับขึ้นมา สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านของการบินไทยนะครับก็ขึ้นมาชนซีลิ่งอีกแล้วนะครับราคาหุ้นนี้แกว่งผันผวนแรงจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา สิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกว่าผันผวนแรงจริงๆเนี่ยเพราะว่าตอนช่วงแรกเปิดตลาดมาปุ๊บก็ลงไปติดลบหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็ถูกกระชากขึ้นมานะครับหลังจากทางด้านของคณะรัฐมนตรีวันนี้นะก็มีการประชุมกันแล้วก็มีมติให้ฟื้นฟูกิจการนะครับตามพรบล้มละลายนะฮะแล้วก็ กระทรวงการคลังเองก็จะลดสัดส่วนนะครับการถือหุ้นลงมาเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยทำให้ทางด้านของการบินไทยก็อาจจะพ้นจากสภาวะการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งก็มีความคาดหวังกันนะครับว่าเรื่องของการ ฟื้นฟูกิจการตรงนี้นะฮะน่าจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งปีนะฮะก็ก็ต้องลองดูกันไปนะครับว่า หนึ่งปีเนี่ยจะฟื้นฟูการบินไทยแล้วได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าราคาหุ้นเองก็ตอบรับในเชิงบวกอย่างเต็มที่เลยนะครับราคาหุ้นก็ขึ้นไปชนซีลิ่งกันจนได้นะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นนะที่ ถูกขายทำกำไรนะครับเพราะว่าเป็นการสลับหุ้นเล่นกันนะครับเพราะว่าหุ้นเหล่านี้นะฮะก็ที่ลงกันในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ สามสี่ วันก่อนหน้านี้เนี่ยขึ้นมาแรงนะครับ อย่างเช่นทางด้านของตัว Home Pro นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล พี เอ็น นะฮะลงไป สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อิชิ นะครับลงไป สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นใหญ่อื่นๆวันนี้ก็ แทบจะไม่ลงกันเลยนะครับมีลงบ้างเล็กน้อยประปรายกันนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ปรับลงเกือบทุกตลาดเลยนะครับก็เฉลี่ยก็ติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นก็ลดลงมาเล็กน้อยนะครับติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ Gold Spot นะครับบวกเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับส่วน ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับลดลงไปนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ เหรียญกับอีกเจ็ดสิบเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทตอนนี้แข็งค่านะครับ มาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ